เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับเอมี่มี่นะคะ
นากิ้งครับ
ค่ะ เราต้องมาขอบอก
ทำไมมันฉากมันเอียงๆเหรอเนี่ยเดี๋ยวเรานั่งเอียง
ฮะ เราเอียง
ฉากมันเอียง
เราไม่ได้เอียงค่ะ เพราะว่ามีใครไปติดกล้องค่ะ เพราะว่าเราเซ็ตมาอย่างดีแล้วค่ะ
ก็ประมาณนั้นครับก็ไม่ต้องเซตใหม่ครับเดี๋ยวค่อยเซตเอาช่วงผมแล้วกัน
โอเคค่ะ ขอโชว์ผมใหม่ก่อนเพิ่งไปตัดมาอบไอ้น้ำมาด้วย
ตัดหัวทิ้งให้พี่ดีที่สุดในโลกครับ
ไม่ดีค่ะ ไม่ดีนะคะ เพราะว่าหน้าตาเราสวยเป๊ะขนาดนี้
โอ้โหกล้าพูดครับแล้วดูจากทรงครับนี่มันหนึ่งกระสุนชัดๆครับ นี่เล็กหนึ่งครับนี่
คิดไปเองหรือเปล่าคุณ
ไป โอเคครับออกทะเลมาเยอะแล้วว่าไงมีวันนี้มีอะไรบ้างครับ
นะคะ วันนี้รายการของสองเรามีอะไรบ้าง
มี
ช่องสองถ่ายอะไรบ้างวันนี้
ช่องสองวันนี้ครับมีตอนสี่โมงครับ เค วี ยู แอล แอล นะ
ค่ะ
แล้วก็สองทุ่มครับสองทุ่มครึ่งก็เป็นรอบสี่ทีมของ เอส เอฟ ที จี พี แอล Tournament ครับ
อืม
ประจำเดือนนี้นะแล้วก็อีกอันนึงเป็น ซี จี เอ็น Match ครับอันนี้
ค่ะ
ไม่ได้ใส่ไว้โปรแกรมครับแต่เพิ่งได้รับ รับตะกี้เลยครับประกาศสิทธิ์มาจาก <laughs> บุคคลท่านหนึ่งครับไม่ไม่อยากเอ่ยนามครับเป็น
อืม
ซี จี เอ็น Match Dota ทู ครับจะเล่นกับใครกันก็ต้องติดตามดูครับแต่ผมบอกคำเดียวได้ว่าเซอร์ไพรส์มากครับ
ค่ะ คือ
หญิงสาวแสนสวยครับ แค่นั้นเลยผมบอกแค่นั้นว่า หญิงสาวแสนสวยครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอย่าคิดไปเองครับเอมี่เอมี่มันไม่ดีครับอย่าไปทำร้ายตัวเองเช่นนั้นครับเอมี่มันไม่ดีครับ
เฮ้ย มี มี ไม่ได้ทำร้ายตัวเองเพราะว่ามั่นใจว่าตัวเองเป็นสาวสวยค่ะ
โอ้เอาเถอะครับไปเรื่องต่อไปเลยดีกว่าครับ
ค่ะ โอเค ใครที่พลาดรายการถ่ายสดไปนะคะ ก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น เอส เอฟ Tournament ที จี แอลนั่นเองนะ
อ่า
ซึ่งคลิปย้อนหลังออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็
โดตาโดตาทู
มี Dota ทูใช่เล่น Dota ค่ะ
เล่นโดตาครับ รอบชิง
รอบชิงนะคะ ทั้งสามเกม เอ้ยสองเกมค่ะสองเกม
สองเกมดิ
มัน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 นะ
ใช่
ก็ออกมากันเรียบร้อยแล้ว ใครที่พลาดไปเมื่อวันเสาร์เนี้ยก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ World of Tanks ที จี พี แอล Tournament นั่นเองนะ
ใช่
ซึ่ง
นัดชิงใช่ไหม
ใช่แล้วแข่งดุเดือดมันถึงสี่เกมเชียวเลยนะ
อ๋อ
ใครที่พลาดไปก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ youtube dot com slash t g p l channel นั่นเองนะ
ใช่ครับ
ส่วนวันนี้มีข่าวอะไรเด็ดบ้าง
ก็วันนี้จะ ส่วนใหญ่เป็นข่าวรายการทัวร์นาเมนต์นะช่วงนี้ครับแล้วก็ข่าวย้ายตัวต่างๆครับสำหรับในเกม
อืม
Dota ทู ครับก็อยากทัวร์นาเมนต์ที่ วันนี้นะคุณอาลีฟีนจะรับหน้าที่ cast ให้นะก็มีทาง Big Point ครับ
อืม
Big Point Battle ใช่ป่ะไม่รู้ลืมชื่อรายการด้วย
ต่อยเลย
Big Point Battle เจ็ดครับน่าจะเป็นอันนั้นนะก็จะ cast กันตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม
ค่ะ
หรือถ้าเกิดมันมันตะกุตะกักไม่สะดวกคุณอาลีฟีนก็บอกว่าจะย้ายไป Star Leader ซีซั่นเจ็ดแทน
อืม
อ่า
ไม่สนใจ Star Leader มานานแล้วนะ Star Leader หรืออีก Star นึงอะไรนะ
Star Series
Star Series ตกลงชื่อรายการไหนกันแน่เนี่ย
คือ Star Series คือรายการหัวเฮด
คือ อืม
Star Leader เป็นรายการย่อยๆครับ มีหลายเกมไงอย่างจะมาเป็นมี Star Point Blank นู่นนี่นั่น Wolf Tank แอล แอล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นอันนี้ของเขาไป
อ๋อ
ที่คือเป็นทัวร์นาเมนต์ของเขาคือ Star Series ประมาณนั้น
ค่ะ คือจะบอกว่าคนตัดคลิปอะเนี่ยนะข้องใจมานะตกลงจะชื่อรายการไหนกันแน่
ก็คนเขียนก็เขียนนะครับอยากเขียนอะไรก็เขียนครับคนเขียนเพราะคนเขียนต้องส่งให้คนตัดคลิปครับคือวันไหนคนเขียนอารมณ์อารมณ์อยากเขียน Star Series ก็เขียน Star Series ครับ
อืม
วันไหนเขียน Star Leader ก็ Star Leader ครับก็
<laughs>
ตามนั้นครับคนทุกคนอ่านน่าจะเข้าใจกันนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นรายการรวมๆครับไม่มีอะไรมากนะแล้วก็มีข่าวย้ายตัวครับที่ Official หน่อยๆนะว่ามาแล้วว่าอาร์ตอาร์ตครับ
อืม
ผู้เล่นเก่าของนาวีนะเตรียมย้ายกลับมาครับโดยที่ซันจิกและคุโรกิน่าจะย้ายออกจากนาวีครับ
อืม
แต่ยังไม่ชัวร์นะแต่ข่าวใน ในตัวผู้เล่นของ Star Star Series รายการนี้คือไม่มีชื่อคุโรกิกับอาร์ตอาร์ตเนี่ยเอ้ยคุโรกิกับฟันนิก
อย่าเพิ่งเมาอย่าเพิ่งเมา
ก็น่าจะเดาได้ เราเมื่อคืนเมื่อคืนเจ็บครับเมื่อคืนใช้คำว่าเจ็บ เจ็บมากครับเดินออฟฟิศนี่เหมือนโดนอะไรแทงหลังไม่รู้ครับ
ค่ะ อืม
แล้วยิ่งบอสของเราถึงปุ๊บหนักกว่าเดิมครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหปืนกลเลยครับตึ้ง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 
เฮ้ย ไปทำอะไรมา
หลังแทบขาดครับแพ้ครับเมื่อคืนแดงเดือดแพ้ครับ สถานีมันอยู่ยากครับถ้าเกิดใครเชียร์อยู่อยู่ยากอย่างพวกผมนี่
ทำไมอ่ะ
โอ้ถล่มยับเลยไม่เห็นเหรอครับ
ไม่รู้ไม่ได้ดู
โอ้โหโอเคครับก็
แล้วคุณจากตะกี้พูดถึงเรื่องอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย แดงเดือดนี่คืออะไร
แดงเดือดบอลบอลเมื่อวาน
อ้าวเหรออ๋อไม่ได้ดูไม่ได้ไม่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 ค่อยได้ดูบอลไม่ค่อยได้ดูกีฬาเท่าไหร่ปกติก็นั่งมานั่งดูอนิเมะอะไรพวกนี้
เจ็บ อืมครับเป็นคนติดการ์ตูนครับ
ค่ะ
ก็มีข่าวอะไรอีกครับ
หน้าตาก็เลยเหมือนหน้าอนิเมะอะ
ถุย
จริง
ถุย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 แบบเราก้มหน้าแล้วถุยด้วย
เอาง่ายๆนะถ้าเกิดคุณไปดูเฟซบุ๊กย้อนหลังของเอมี่มีนะคะเวลาถ่ายรูปเนี่ยส่วนใหญ่คนมันจะทักว่าเฮ้ยหน้าตาโคตรเหมือนในการ์ตูนเลยอะไรพวกนี้
เมื่อก่อนนะใช่ครับเป็นมีมีครับแต่
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ครับมันไม่ใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
โอเคครับคุยเอาเริ่มออกอ่าวเดี๋ยวออกอ่าวไทยอีกแล้วเนี่ยมันมีข่าวอะไรอีกคิดก่อน
คิดก่อน
แล้วก็มี เอสเอฟ
ถ้าเกิดคิดไม่ออกนะคะก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ที
เออ
จี พี แอล
อี จีพีแอล
ที จีแอล ดอท ไอ เอส ดอท ที เอช ของเรานั่นเองนะ
ต่างเมากันด้วยสองคนเนี่ยโอเคครับก็จะมีข่าวหลายข่าวก็ตามอ่านกันได้นะจ๊ะใน ที จี พี แอล ครับแล้วก็ผลของ
ใช่
การแข่งขันต่างๆครับ
อืม
อาร์ จี เอ็น Neolution นี่ครับ พรุ่งนี้นะก็จะจะขึ้นจัดการครับตามให้นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนใครที่พลาดคลิปย้อนหลังรายการย้อนหลังรายการที่คนไม่ได้ดูสามารถเข้าไปดูในที่ youtube dot com slash ที จี พี แอล channel นะคะ
อืม
ส่วนคลิปที่เก่ามากๆนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่คอมพิวเตอร์ทีวีนั่นเองนะ
ใช่ครับ
อืมแน่นอนส่วนวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ
มีนี่ไปไหนครับ
อ๋อไม่ได้รีบค่ะ
เห็นสร้างเมืองไว้
ไม่ได้สร้างเมืองค่ะพอดี
สร้าง สร้างตัวละครไว้นี่นี่ไง
คือกำลังเล่นไม่ได้สร้างตัวละครก็เล่น The Sims ไปแล้วก็เล่น SimCity ไปแค่นั้นเอง
ก็โอเคครับเครื่อง
สองจอ
เครื่องเอมี่เขาแรงครับ
แน่นอน
ใช่ครับเดี๋ยวสักวันผมจะยึดครับ <laughs> ย้ายเครื่อง
เสียใจ เสียใจ
ทำไมเราได้เครื่องเรา ผมไม่เครื่องไม่จำเครื่องผมใช้ Mac ครับ
ก็ดีแล้วนี่
คือ Mac Windows ไง ฮาร์ดดิสก์มันน้อย
ไม่เป็นไร
โอ้ โอ้คนน้อยพวดโอเคครับไม่เป็นไรครับ
เพื่อไม่อยากจะบอกว่าจุดนั้นมีผ่านมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่อยากจะบอกว่าเราผ่านมาครับแต่เราต้องจำใจครับเราต้องใช้ครับเพราะเราเขียนข่าวไม่ได้เล่นเกมเยอะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ดูเป็นดูเป็นคนดีครับไปเถอะได้แล้วเดี๋ยวแกก็ได้เล่นเกมช้าอีก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวแกบ่นฉันอีก
ที่บ้านมีโน้ตบุ๊กอยู่
ก็วันนี้จันทร์หันษาไปเถอะ
โอเคจันทร์หันษานะคะส่วนตอนนี้มี่กับนากี้ขอตัวลาไปจันทร์หันษากันนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ขอไปแล้วนะ
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สี่โมงเจอกันครับ